โหเช้าขนาดนี้แล้วไม่เปิดม่านให้แดดมันเข้ามาบ้างไฟก็หัดปิดซะบ้างเปลือง แล้วเป็นอะไรเนี่ยทำหน้าเครียดอย่างกับคนแก่
ก็คนมันมีงานต้องทำไหมเล่า
แล้วทำงานเยอะขนาดเนี้ยไม่คิดจะพักบ้างหรอ
เรื่องของฉันน่ะ แล้วแกไม่เบื่อบ้างอะอยู่แต่ในบ้านเนี่ย ไม่ออกไปข้างนอกบ้างอะ
หืมก็ไวรัสยังระบาดอยู่ขนาดนี้จะให้ออกไปไหนได้อะพี่ก็พูดบ้า
พูดดีๆเว้ยฉันพี่แกนะ
ๆเออแต่อีกไม่นานอ่ะเขาก็จะให้เลิกใส่แมสได้แล้วปะ
อืม ว่าแต่แกช่วงนี้เป็นอะไร เห็นมีความสุขจัง
ไม่บอกหรอกความลับจ้ะ ไปดีกว่า เฮ้ย วันนี้พี่พีต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เราแน่เลยอะ ไปดูหน่อยดีกว่า พี่พี
ทำคนเดียวไปดิ โหลครับ ครับพี่ ตอนนี้เลยครับ ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเลย
พี่พี
พาวเดี๋ยวพี่ต้องทำงานข้างนอกนะ กลับเย็นๆเลยล็อกประตูบ้านดีๆด้วย
เดี๋ยวยังไงผมงด ฮัลโหล เออ ว่าไง กูคุยกับมันได้3-4 วันแล้ว เออ เมื่อเช้าเพิ่งบอก Happy Birthday มันไปว่ะ เอ้า ก็ต้องสร้างความประทับใจหน่อยดิวะ เออ แค่กูหลอกให้มันมาชอบกูแล้วพาไปเจอมึงแค่นี้ใช่ปะ งั้นกูขอเพิ่มอีก1,000นะ เออ โอเค เจอกันนะ แค่นี้แหละ
นี่ครับ
แม่งเสียเวลาชิบหายเลยว่ะ
เอาพาว ทำไมตรงนี้ หลบหน่อยดิที่ทำงาน พาวหลบหน่อย
วันนี้วันอะไร
ฮะ เอาจริงดิ ไปดูปฏิทินไป เข้าอย่ามากวนได้ป่ะคนกำลังรีบๆอ่ะ มึงเป็นที่อะไรพาว
แล้วพี่อ่ะเป็นบ้าอะไร บ้างานเหรอหรือว่าบ้าเงินบ้าจะลืมวันเกิดพาวเลยเหรอ
แล้วมันต้องทำขนาดนี้ไหม มึงทำเกินไปแล้วอ่ะ
มึงเลยเหรอตั้งแต่เกิดมาพี่อ่ะไม่เคยพูดแบบนี้กับพาวเลยนะ จำวันเกิดพาวไม่ได้พาวยังไม่น้อยใจเท่าพี่อยากให้ความสำคัญกับงานกับเงินมากกว่าพาวอีกอ่ะ
แค่จำวันเกิดไม่ได้เลยนะพาวเพราะไอ้นี่ไหมที่ทำให้แกมีกินมีใช้ทุกวันเนี้ยที่ฉันทำงานงกๆทุกวันให้พวกแกไม่พาว
เพื่อพาวเหรอพี่เคยถามพาวป่ะว่าพาวอ่ะอยากได้อะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่าอ่ะ แค่วันสำคัญของพาววันเดียวอ่ะที่พี่สนใจแค่วันเดียวอ่ะแค่วันเดียวก็ยังดีอ่ะ
ไร้สาระว่ะพาว มันสมเหตุสมผลไหม แค่จำไม่ได้อะก็บอกกันดีๆก็ได้ป่ะแต่นี่ถึงขั้นแบบ เนี่ย มันสมเหตุสมผลไหมพาว มึงแม่งโคตรเด็กเลยว่ะ
เออมันเด็กกูมันไร้สาระพาวไม่มีอะไรดีกว่าคนอื่นเขาหรอกถ้าพาวต้องมีพี่แบบนี้อะนะพาวไม่มียังดีกว่าอีกวันเกิดปีนี้อ่ะแม่งโคตรห่วยแตกเลย
พาว พาว กลับมาคุยกันก่อนพาว Birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พาว
นึกว่าจะลืมวันเกิดน้องแล้วซะอีก
ลืมได้ไงวันเกิดน้องสาวสุดที่รักทั้งคน
อืมเหรอ ไหนเทียนอ่ะ
ไม่ต้องใส่เทียนน้ำตาเทียนมันย้อยลงเค้กมันไม่อร่อย
จริงเหรอ
อืม
อืมโอเคขอบคุณนะ ลองชิมดูสิ
มีอีกอย่างหนึ่งด้วย
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยตุ๊กตาหมี น่ารักจัง น้องหมี ขอบคุณนะพี่นี่น่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ
แน่นอนที่สุด
ถ้าพาวว่ามีพี่แบบนี้อะนะพาวไม่มียังดีกว่าอีก
พี่ขอโทษนะพราว
กูคุยกับมันได้3-4 วันแล้วเมื่อเช้าเพิ่งบอก birthday มันไปว่ะ
วันเกิด
พรุ่งนี้คลายล็อกดาวน์แล้วเธอจะมาเจอเราตามที่สัญญาไว้ไหม
ได้ดิแต่เจอที่ไหนอ่ะเธอยังไม่บอกเราเลยนะ
เห็นเธอบอกว่าชอบการจีบแบบคลาสสิกงั้นพรุ่งนี้เราส่งจดหมายให้นะ
น่ารักจังจำที่เราเคยบอกได้ด้วย โอเคงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะฝันดีนะ
จะไม่ได้ก็เฮียแล้ว เพิ่งคุยกันไม่กี่วันเอง ไอ้นี่ก็ซื่อบื้อเชื่อเขาไปหมด
ป่าสนหลังบ้านหาด้ายแดง เดินตามด้ายไป มีกล่องอยู่ตรงที่ยืนอยู่
เหมือนของที่บ้านเราเลยแฮะ
พาว
พี่พี พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ พี่จะมายุ่งของพาวอีกทำไม บ้างานมากไม่ใช่หรอ พาวมันไร้สาระ พี่จะมาสนใจพาวอีกทำไมวะ พี่ทำบ้าอะไรของพี่อีกอะ
ไอ้บอสมันรอแกอยู่รู้ตัวบ้างไหม ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้แกคงถูกมันทิ้งให้ร้องไห้อยู่ที่ห้างแล้ว
พูดบ้าอะไรของพี่วะ หลอกเหลิกอะไร คนที่เอาแต่ทำงานอย่างพี่อ่ะ จะมีเวลาที่ไหนไปสนใจเรื่องคนอื่นเขา ขนาดวันเกิดน้องตัวเองอ่ะ พี่ยังลืมเลย
อ่ะ แกดูซะ มันไม่มีใครที่จะรักเราได้ในเวลาเพียงไม่กี่วันหรอกนะพาว ถ้าเกิดวันนี้พี่ปล่อยให้แกยืนร้องไห้คนเดียวที่ห้างนั่นน่ะ พี่คงเป็นพี่ชายที่แย่ที่สุดเลย นอกจากไม่มีเวลาให้ความสำคัญกับแก พี่ยังปกป้องแกไม่ได้อีก
พี่พี
พี่ขอโทษนะพาว ขอโทษจริงๆ พี่มันแย่เองที่ไม่เคยใส่ใจไม่เคยถามว่าแกต้องการอะไร อยากได้อะไรจากพี่ แต่เราอย่าทะเลาะกันอีกเลยนะ เรามีกันอยู่แค่นี้แล้วอะ
เรื่องเมื่อวานพาวขอโทษนะ
ไม่เป็นไร พี่เคยสัญญากับพ่อกับแม่ไปแล้วว่าจะดูแลแกเอง จากเนี้ยพี่จะไม่ทำงานจนลืมแกแล้วนะ
แน่นะ
อืม สัญญาเลย เออ เกือบลืมเลย Happy Birthday ย้อนหลังนะ แล้วแกจะทิ้งอีกแหละ ถ้าทิ้งอีกพี่จะเก็บไว้เองแล้ว
อืม สัญญาเลยว่าจะรักษาไว้อย่างดี เออ แล้วพี่เอาเวลาที่ไหนไปทำอะไรพรุ่งนี้เนี่ย
ก็
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองอะขอบใจนะ
ไปกลับบ้านเรากันดีกว่า
เอ้า ไม่เก็บของกันก่อนเหรอ
ใช่
เอาเราด้วย